และนี่คือรายการปล่อยลุงไป
อะไรวะ อย่าปล่อยให้พวกเขาได้เข้าป่า ไอ้พวกนี้มันจังไรเหลือเกิน
โอ้โห วันนี้เราจะไป ดูน้ำตกน้อยก่อนนะครับ พรุ่งนี้ของแท้
พี่ก็ลำบากเหลือเกินแก้วนี้
ผมจำได้เลยอันนี้อันนี้หล่อไหม อันนี้หล่อไหม
หล่อไม่ลื่น
<laughs> นั่นไง
พี่ก็ถือให้ผมด้วยอ่ะแล้วพี่ก็ถือให้ผมด้วยอ่ะไปข้ามไป
ยอด